สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D รีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนออาวุธ Pixel Pass อาวุธที่2นะครับผมโดยอาวุธที่2นี้เนี่ยครับต้องทำภารกิจ Pixel Pass ให้ถึง69นะครับผมก็เลยทำจนถึงสิ้นสุดแล้วนะครับผมจะรีวิวนำเสนออาวุธนี้นะครับผมอาวุธนี้มีชื่อว่า Knight's Crossbow นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธชนิดสไนระดับเทพ ยิงเร็ว 71 บรรจุกระสุน 12 นัดเดินเร็ว 55 ยิง 1 นัดทำให้ศัตรูไม่สามารถโดดได้แล้วก็ได้ bonus point นะครับผมหลังจากการฆ่าศัตรูนะครับผม อาวุธนี้ก็จะเป็นหน้าไม้ธนู อัศวินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบมันเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่แบบต้องทำภารกิจ Pixel Pass ให้ถึงจนถึง 69 นะครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบกับอาวุธธนูนี้ว่าจะดียังไงนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่มีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกลับมาดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม แต่ประเด็นคือการยิงผมก็แบบ เห็นเป็นตัวอย่างนะข้อดีคือแบบเวลาฆ่าศัตรูปุ๊บมันจะได้ bonus point นั่นเองนะครับผม2เท่าเลย ถ้าเกิดว่าคุณใส่ผ้าคลุม bonus point ก็ได้เช่นกันนะครับผม นี่อันนี้แบบซูมได้ เปี้ยง เปี้ยง headshot อย่างนี้นะครับผม โหลดกระสุนปุ๊บจะเป็นการใส่กระสุนแบบออกข้างๆคือปกติหน้าไม้มันจะมีหลายรูปแบบการยิงนะครับผม ปกติหน้าไม้แบบ หักแบบแนวตั้งนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นแนวนอนจะเป็นแบบปกตินะครับผม แต่ถามว่าการยิงมันจะแบบมันไกลไหมเดี๋ยวผมจะลองดูความระยะไกลว่ามันดีแค่ไหนนะ ผมจะลองแบบไปตรงสูงสุดนะเผื่อมันจะแบบยิงถึง ตรงนี้ก็ยิงถึงแล้วถ้าเกิดว่าไกลสุดก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมลองยิงบอทจากไกลๆว่ามันโดนเปล่าถ้าเกิดว่าไม่โดนแสดงว่าแบบต้องยิงไกลๆนะครับผม บังฮะ อยู่ข้างล่างดีกว่า มันมีช่อง นี่แหละ แต่ข้อเสียคือเวลาแบบผมอาจจะแบบ ยิงอาจจะไม่ค่อยแบบแม่นนะครับผม 60หมุน มันจะมีรูปธงด้วยนะครับผมติดไปอยู่ ก็ปกตินะครับผมเวลายิงสไนปืนนี้ นามาอัศวิน มันก็ถือว่าแบบมัน เล่นได้ครึ่งหนึ่งนะก็ไม่อาจจะไม่ค่อย ดีสำหรับผมนะแต่ไม่ได้ใช้ปืนนี้บ่อยสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจะฟาร์มเป็นแนว deathmatch ก็ได้นะคือแบบจะได้ฟาร์มแบบแต้มได้แต่อาจจะการแม่นอะดูดิ บาง bot ปุ๊บมันก็โดดปุ๊บผมก็ยิงพลาดบ่อย อย่างที่เห็นนะเห็นไหม เวลา bot หลบไปหลบมาปุ๊บผมโอกาสแบบจะเสียเปรียบเพราะมันจะมี trigger spawn ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนะครับผม ถ้าอยากจะลองเล่นอาวุธนี้ก็สามารถทำภารกิจตอนนี้ได้เลยนะครับผม แต่ผมก็เยอะ เอาไว้ฟาร์ม deathmatch ได้นะครับผม teamfight ก็ได้หมด แต่แมมเอิมก็ไม่ค่อยใช้ปืนนี้สักเท่าไหร่ อันนี้ไม่ซูมยิงก็ได้นะครับผมก็ทำได้ แต่ก็เล่นแบบสองแบบด้วยกันให้เห็นเลย บางทีผมกดพลาดรูปซูมบ่อยเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ โอ้ นี่จากตรงนี้ โอ้ โอ้ยเห็น ปั๊บ ปั๊บโอ้หลบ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 กระสุนก่อน ถอยหนี โอ้ย เห็นไหม ปุ๊บ ปั๊บ กระสุนรู้สึกจะเยอะนะ มี12นัดด้วยกัน กระสุนเราก็จะใกล้จะหมดตัวแล้ว อันนี้คือความสามารถของธนูแบบ อัศวินเนี่ยครับผม บอกก่อนนะส่วนตัวถามว่ามันก็แบบพอเล่นได้ไหมพอเล่นได้ครับผม หากว่าอยากจะเล่นกับเพื่อนนี้ก็แบบชวนเพื่อนได้นะครับผม นี่แน่ โอเคยิงแบบทะลุผ่านดิไม่ได้นี่หว่า ยิงแทบพลาดบ่อย นี่แหละครับบางคนก็ไม่ได้ใช้อาวุธนี้หน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็แบบอาวุธสุดท้ายนะครับผม69นั่นเองแต่ยังมีอาวุธหนึ่งของใน challenge ก็รอคลิปต่อไปนะครับผม เปี้ยง เปิดตัวอย่างเงี้ย หลุด เอ้ยเฮ้ยสปอร์ต นี่แหละ ยิงบอทก็ได้นะอย่างน้อยก็ยิงบอทเป็นตัวอย่าง เปี้ยงอุ้ยเลือดจะหมดตัว เอาเฮ้ย respawn เดี๋ยวยิงงี้ได้ไหม ว้าว spawn อัดหน้าพอดีเลย โอ๊ย โอ้โหมาเยอะอย่างงี้ผมสู้ไม่ไหวครับ นี่นะ นี่นะเว้ยเลือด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  โอ้โหป้อมปืน วางดักป้อมปืนซะด้วยยิงแทบไม่สะทกสะท้านสองทีดับ ป้อมปืนนี่ เอาเฮ้ยออมด้านหลังอีก ก็ไม่แปลกใจนะว่าเวลาผมอัดคลิปปุ๊บมันก็จะมีแหลกกระตุกด้วยนะครับผม นะดักไปก่อนนี่นะ จากนั้นก็พอเล่นได้นะนี่อาวุธหลุมดำ ก็มีประโยชน์นะครับผม นี่แน่ ไปอย่างโอย หลบมันเดินไวครับผมก็เลยยิงพลาดบ่อยมาก แต่ก็เอาไว้แบบโบนัสพอยต์ด้วยครับผม ไปอย่างโอย พลาดทุกจุด ก็นี่รับยังพอ เล่นได้นิดนึง ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เห็นไหมแต้มผมก็ที่หนึ่งสบาย <laughs> ได้8ก็เห็นไหมมันถือว่าแบบพอเล่นได้ครับผมส่วนตัว นี่นะ ถ้าเป็นแมมเกาะโอ้โห มันก็ผมไม่รู้ว่าจะเล่นได้ถนัดเปล่า นี่นะ โว้โว้ ทำเล่นแบบเก็บไกลๆอย่างงี้ แมมเกาะมันจะมีจุดสปอนอยู่แต่ มากันเยอะ <laughs> นี่นะ เฮ้ยป้อมปืนทำลายเอายิงไม่ทัน นี่แน่ ป้อมปืนดิ โอเคทำลายป้อมปืนก่อนโอเค หมดปัญหา นี่แน่ เฮ้ยโว้ย นี่แน่ โอ้ยติดไฟอย่างเงี้ยไม่มีที่ฮิวตัวเอง เวรกรรมนี่แน่ headshot แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วย โอ้ย โอ้ยพึ่งนี่ก็รำคาญเนาะ อันนี้บอทชัดเจน แล้วก็มีคนคุมเฝ้าอีก เฮ้ยเดี๋ยวกับดักระเบิดรู้เพชรปลอมอย่าเหยียบ นี่แน่ เอ้ย เดินไวเนาะผมยิงแทบไม่โดนเลยกว่าจะโดนมันเป็นแบบจุด นี่แน่ นี่มีปืนพกโล่แต่ยิงทะลุไม่ได้หรอกครับ เฮ้ยเกือบเฮ้ยพึ่งอย่ามาเล่น ไม่เล่นพึ่งผมไม่เล่นพึ่ง เนี่ย นี่เดี๋ยวหลัง ไม่มี เฮ้ยป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนนั่นไงโอเคพังป้อมปืนสักที เอ้ยไหนไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีครับไหนไหนไหน เกือบไปแล้ว เล่นกับปืนธนูไม้ อัศวิน ราชการ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวหุยมันมีแส้ มึก โอ้ย โอ้ยยิงแทบผาดบ่อย เวรกรรม นี่แหละ headshot บังบล็อกอีกคนอีก นี่แน่ ยิงธนูแบบ sniper เอ้ย นี่แน่ยิงตรงขาเลย ลอดใต้ขาวางขาเลยโอเคถือว่าพอใช้ได้นะครับผมส่วนตัวถามว่าเวลาเล่นแบบ teamfight กับ deathmatch สองอันเนี้ยผมแนะนำว่าเล่น map แคบๆจะดีกว่านะครับผมโอเคผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะครับผมคิดเห็นอย่างไรดักจากดูคลิปนี้จบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ครับผมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปหรือข้อมูลผิดพลาดเป็นประการใดผมต้องขอกราบขออภัยณที่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ